Hello everyone, how are you feeling today? This is Science Subject ประถม three by Miss Daoporn Sornamarin สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างคะ อากาศมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้นักเรียนรู้จักระมัดระวังตัวเอง และรักษาตัวเองให้ปลอดภัยอยู่เสมอนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูดาวพรนะคะ มาในเรื่องมลพิษทางอากาศ มลพิษทางอากาศแสดงว่าอากาศนะคะ มลพิษก็คืออากาศที่เป็นพิษนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่านะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้มลพิษทางอากาศนะคะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงผลกระทบของมลพิษทางอากาศ สอง เพื่อให้นักเรียนนำเสนอแนวทางการปฏิบัติตนในการลดการเกิดมลพิษทางอากาศนะคะ คุณครูมีสัญลักษณ์ให้นักเรียนได้สังเกตนะคะ รูปดอกไม้ reading การอ่าน รูปต้นไม้ writing การเขียน รูปสายน้ำ speaking การพูด รูปดวงอาทิตย์ thinking การใช้สมอง รูปภูเขา presenting การนำเสนอนะคะนักเรียน แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูมีคลิปการป้องกันตัวเองจากโรคภัยต่างๆ และการฝึก conversation ให้นักเรียนได้ฝึกกันนะคะ เราไปกันเลยนะคะ ไปเลย let's go.
มาสังเกตอาการป่วยที่เกิดจากไวรัสโคโรนากันนะคะสำหรับอาการป่วยที่สำคัญนั่นก็คือ มีไข้ ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจเหนื่อยหอบ โดยเริ่มจากมีไข้สูง สามสิบแปด องศาขึ้นไป ไวรัสโคโรนาสามารถติดต่อได้จากการไอ การจาม การสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อผ่านทางตา จมูก ปาก แต่สำหรับการมองตากันไม่ได้ทำให้ติดเชื้อนะคะ แต่ถ้าไปสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วย แล้วเอามือมาขยี้ตา หรือผู้ป่วยไอจามใส่หน้าเรา บังเอิญว่าสารคัดหลั่งเข้าตาเราพอดี ก็สามารถติดเชื้อได้เช่นกันค่ะ ส่วนวิธีป้องกัน ช่วงนี้ควรหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด สวมหน้ากากอนามัย อยู่ให้ห่างจากผู้ป่วย หมั่นล้างมือให้สะอาด รับประทานอาหารที่ปรุงสุก ไม่ขยี้ตา จมูก ปาก โดยไม่จำเป็นค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ค่ะ
Talking about COVID nineteen.
COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
Before starting for the next lesson ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูมีทบทวนส่วนประกอบและความสำคัญของอากาศนะคะ ส่วนประกอบของอากาศแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะคะ คือก๊าซไนโตรเจนมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก๊าซออกซิเจนมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่ก๊าซไนโตรเจนมีมากเพื่อจะได้เจือจางแก๊สออกซิเจนนะคะ เพราะถ้าแก๊สออกซิเจนมีมากจะทำให้เกิดไฟได้ง่ายนะคะ และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มี ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ก๊าซอื่นๆรวมทั้งฝุ่นละอองด้วยนะคะ มี ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะนักเรียน ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูมีลับสมอง ให้ตอบคำถามจากแผนภูมิวงกลมนี้นะคะ นักเรียนเตรียมสมุดให้พร้อม อย่าลืมเขียนวันที่ครั้งที่นะคะ ลับสมอง ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า นะคะ Are you ready? Number one คุณครูถามว่าแผนภูมิวงกลมนี้เป็นแผนภูมิอะไร แผนภูมิวงกลมนี้ในรูปนี้เป็นแผนภูมิอะไร แผนภูมิอะไรคะ ส่วน ส่วนประกอบของอากาศนะคะ ข้อที่สองหมายเลขสองเนี่ยดูจากวงกลมเนี่ยหมายเลขสองเนี่ยมีอยู่นิดเดียวเนี่ยหมายเลขสองหมายถึงอะไรคะ คืออะไร น้อยที่สุดเลยเห็นไหมคะ คืออะไรคะเมื่อกี้เราเห็นมาแล้วอะ ก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ หมายเลขสามค่ะ มากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่นิดนึง หมายเลขสามคืออะไรคะ ก๊าซอื่นๆ ถูกต้องค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ สีส้มๆเนี่ย นักเรียนคิดว่ามันเป็นอะไรคะ ก๊าซออกซิเจน โอเค แล้วหมายเลขห้าคืออันเนี้ยมากที่สุดเลยค่ะ คืออะไรคะ ก๊าซไนโตรเจน โอเค Have you finished? เราไปดูคำเฉลยกันเลย Check the answer เฉลยลับสมองนะคะ ข้อที่หนึ่งแผนภูมิวงกลมนี้เป็นแผนภูมิส่วนประกอบของอากาศนะคะ ข้อที่สองหมายเลขสองคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ซึ่งมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ หมายเลขสามคือก๊าซอื่นๆนะคะ มี ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมายเลขสี่คือก๊าซออกซิเจนนะคะ มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และหมายเลขห้าคือก๊าซไนโตรเจนมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะนักเรียน ถูกกันหมดไหมคะ อย่าลืมติ๊กถูกให้คุณครูด้วยนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่านะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรื่องมลพิษทางอากาศ นักเรียนพอบอกคุณครูได้ไหมคะว่า ถ้าเราไม่มีอากาศจะเกิดอะไรขึ้น นะคะ ขาดน้ำเรายังพออยู่ได้หน่อยนึง วันหนึ่งสองวัน ขาดอาหารเราอยู่ได้สักสามวันให้ดื่มน้ำ แต่ถ้าขาดอากาศล่ะคะ เราอยู่ไม่ถึงห้านาทีด้วยใช่ไหมคะ มลพิษทางอากาศหมายถึงอะไร ใครพอรู้ได้บ้าง เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ Let's start our lesson. เรามาเริ่มสู่บทเรียนกันเลยนะคะ มลพิษทางอากาศ มลพิษทางอากาศหมายถึง อากาศที่มีสิ่งเจือปนในอากาศ เช่น มีฝุ่นละอองเป็นปริมาณมากมายนะคะ มากๆ มากกว่าปกติเป็นเวลานาน พอที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตอันได้แก่อะไรคะ คน พืช สัตว์นะคะ หรืออากาศที่มีกลิ่นเหม็น หรือมีสารพิษบางอย่าง ซึ่งจะส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะนักเรียน นอกจากฝุ่นละอองแล้ว มลพิษทางอากาศก็อาจมาจากแก๊สบางชนิด ซึ่งอาจเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงของยานพาหนะ ยานพาหนะก็คือพวกรถยนต์ เครื่องบิน เรือนะคะ หรือจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือจากขยะมูลฝอยและของเสียต่างๆนะคะ ของเสียต่างๆก็คือของเน่าเสียนั่นเองนะคะ นักเรียนของบูดของเน่านะคะทำให้เกิด พิษทางอากาศได้เช่นกันนะคะ นักเรียนคิดว่ากิจกรรมใดบ้างที่อาจก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศได้ และจะช่วยลดมลพิษทางอากาศจากกิจกรรมดังกล่าวได้อย่างไรนะคะ สาเหตุของอากาศเสียหรือมลพิษทางอากาศนะคะ เกิดจากหนึ่งเกิดจากธรรมชาติเองนะคะ หรือสองเกิดจากการกระทำของมนุษย์นั่นเองนะคะ มลพิษทางอากาศที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ หรืออากาศเสียที่เกิดจากธรรมชาติ เอ ได้แก่อะไรบ้างนักเรียนลองคิดสิคะ เกิดธรรมชาติคือเกิดเอง มนุษย์ไม่ได้ทำขึ้นมานะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย อย่างแรกเลยนะคะ ซึ่งเราเห็นอยู่บ่อยๆก็คือไฟไหม้ป่า สาเหตุของไฟไหม้ป่าก็คือในฤดูแล้งหน้าร้อนนะคะ ต้นไม้มีการโดนลมพัดเสียดสีกันไปมาทำให้เกิดการเสียดสีทำให้เกิดไฟขึ้นนะคะ ความร้อน หรืออาจจะเป็นการแผ่ไปในระยะวงกว้างเลยนะคะ อันนี้ไม่รู้จักดับเพราะว่าเมื่อมีลมตลอดเวลาต้นไม้มันก็มีการเสียดสีนะคะ ก็เลยเกิดไฟขึ้นมาได้ มลพิษทางอากาศอีกประเภทหนึ่งก็คือภูเขาไฟปะทุนะคะ ซึ่งในประเทศไทยนั้นไม่มีภูเขาไฟนะคะ แต่ในประเทศญี่ปุ่นและประเทศใกล้เคียงนั้นอาจจะมีนะคะ เกิดการที่ปะทุออกมาพ่นขี้เถ้าพ่นลาวาออกมา ซึ่งเหล่านี้เป็นละอองอยู่ในอากาศนะคะนักเรียน ต่อมา มลพิษ ทางอากาศอีกประเภทหนึ่งก็คือการเน่าเปื่อยของซากพืชซากสัตว์นะคะ หรือการเน่าของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ มีการส่งกลิ่นเหม็นก็ทำให้อากาศเหล่านั้นเสียเหมือนกันนะคะ ของเน่าของเสียต่างๆ ส่งกลิ่นเหม็นก็เป็นพิษต่อจมูกและอากาศเหมือนกันค่ะ อากาศเสียที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ หรือมลพิษทางอากาศที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นะคะ คือสิ่งที่มนุษย์กระทำขึ้นทำให้อากาศนั้นไม่บริสุทธิ์นะคะ ได้แก่อะไรบ้างเอ่ย นักเรียนพอบอกคุณครูได้ไหมคะ มลพิษทางอากาศที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ปล่อยควันออกมาหรือโรงงานที่ทำไฟฟ้า โรงไฟฟ้า โรงผลิตไฟฟ้านะคะ ปล่อยควันออกมา ซึ่งควันเหล่านั้นก็ลอยอยู่ในอากาศเช่นกัน ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการเผาไหม้เชื้อเพลิงในบ้านเราขณะที่เราจุดไฟเพื่อทำกับข้าวกับปลานั่นเองนะคะ หรือการเผาขยะ เผาใบไม้ เผาถุงพลาสติก เผาเศษไม้อะไรต่างๆ นั่นก็เป็นมลพิษอากาศเช่นกันนะคะ เพราะว่ากลิ่นของการเผาไหม้ต่างๆนั้นลอยขึ้นไปในอากาศนะคะ มลพิษอีกอย่างหนึ่งคือแหล่งน้ำเสีย สาเหตุของแหล่งน้ำเสียก็คือโรงงานปล่อยน้ำเสียออกมา แล้วทำให้แหล่งน้ำนั้นเน่าเสีย สิ่งมีชีวิตก็ตายแล้วก็เน่าเสียอยู่ในน้ำนั้นนะคะ ก็ส่งกลิ่นเหม็นขึ้นมา ก็เป็นมลพิษทางอากาศเช่นกันนะคะ หรือการระเหยของสารเคมีต่างๆนะคะ จากห้องทดลองบ้าง จากสิ่งที่เอามาทิ้งโดยที่ไม่ยอมปิดฝาหรือไม่ทิ้งในที่ที่เขาทิ้งนะคะ กลิ่นพวกนี้ก็จะระเหยออกมาปนปะปนอยู่ในอากาศเช่นกัน เป็นมลพิษทางอากาศเช่นกันนะคะ และมลพิษทางอากาศที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คือ มลพิษจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ พวกมอเตอร์ไซค์รถยนต์ต่างๆ เวลานักเรียนเดินทางไปกลับเนี่ยค่ะ ตามท้องถนนนะคะ นักเรียนก็จะเจอกับควันพวกนี้ ก็ถือว่าทำให้อากาศนั้นเสียได้ ฉะนั้นนักเรียนต้องป้องกันตัวเองให้อย่างดีที่สุดนะคะ อย่าลืมสวมแมสนะคะ ผลกระทบจากสิ่งที่เจือปนอยู่ในอากาศนะคะ มลพิษทางอากาศส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง นักเรียนพอบอกคุณครูได้ไหมคะ ส่งผลกระทบในด้านใดบ้างเอ่ย ผลกระทบที่เราสามารถพบเห็นได้ง่ายๆก็คือ บริเวณที่มีการจราจรหนาแน่นนะคะ ตามสี่แยกไฟแดงหรือการเดินทางต่างๆนะคะ ตามโรงงานอุตสาหกรรมและก็โรงไฟฟ้านะคะ ตามสี่แยกไฟแดงเวลารถติดเย็นๆเนี่ยเห็นไหมคะ รถจะจอดติดกันอยู่มากเลย แล้วก็ไม่ได้ดับเครื่อง ก็ติดเครื่องอยู่อย่างนั้น ท่อไอเสียทุกอย่างก็พ่นก๊าซออกมาเหมือนกันนะคะ ทำให้อากาศเหล่านั้นลอยขึ้นไปอยู่ในอากาศ แล้วมันก็ทำให้เกิดมลพิษได้เช่นกันนะคะ เมื่อการจราจรหนาแน่นควันพิษต่างๆถูกพ่นออกมามากมายนะคะ ผลกระทบอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้อากาศนั้นมัวไม่ชัดเจนนะคะ อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ แล้วข้อสำคัญก็คือเมื่อพ่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากมายนะคะ ตามท่อไอเสียแต่ละคันแต่ละคันออกมานั้น ก็มีการเปลี่ยนอุณหภูมิให้ร้อนขึ้นด้วยนะคะ มลพิษทางอากาศยังมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตก็คือสัตว์และพืชนะคะทำให้สัตว์นั้นไม่ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรทำให้พืชนั้นมีการแห้งเหี่ยวไม่โตเท่าที่ควรและอาจจะแคะแกร็นได้นะคะนี่คือผลกระทบจากการที่มีมลพิษทางอากาศมากนะคะ และมลพิษทางอากาศมีผลกระทบต่อคนเป็นส่วนมากคือเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะมีผลคือทำให้นั้นระบบทางเดินหายใจของคนนั้นมีการติดขัดไม่สะดวกนะคะและบางคนอาจจะมีผื่นขึ้นตามมือตาอาจจะอักเสบนะอาจจะมีไข้น้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นอันตรายและทำให้อวัยวะบางอย่างบางชิ้น ระคายเคืองได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มลพิษทางอากาศมีผลกระทบต่อบ้านเรือนหรือวัสดุก่อสร้างบางชนิดนะคะอาจจะมีการทำให้สุขภาพของ วัสดุเหล่านั้นเสื่อมนะคะมีการเสียหายมีการคือแดดร้อนมากๆก็ทำให้ผุกร่อนได้เร็วนะคะสีก็ซีดเร็วนะคะ นักเรียนคิดว่า เรามีแนวทางการป้องกันมลพิษทางอากาศอย่างไรบ้างใครพอบอกคุณครูได้บ้างคะ ถ้าเป็นโรงงานหรือว่าพวกรถยนต์ต่างๆเราก็ต้องมีกฎหมายคอยควบคุมโรงงานที่ปล่อยควันเสียและน้ำเสียนะคะเขม่ารถยนต์ต่างๆเราก็ต้องมีกฎหมายควบคุมนะคะอย่างเข้มงวดนะคะเพื่อป้องกันมลพิษทางอากาศให้น้อยหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้แต่มันคงเป็นไปไม่ได้คงจะให้ลดน้อยลงเท่าที่จะทำได้ถ้าเรามีกฎและเข้มงวดกว่านี้นะคะ และแนวทางปฏิบัติเพื่อลดมลพิษทางอากาศที่เราสามารถทำได้ก็คือปรับปรุงชุมชนแออัดนะคะไม่ให้แออัดพยายามตัดต้นไม้ตัดแต่งให้ โล่งโปร่งนะคะช่วยกันจัดขยะมูลฝอยโดยแยกให้ถูกถังถูกที่นะคะนักเรียนถือว่าช่วยกันลดมลพิษทางอากาศแล้วค่ะ มีการรณรงค์ช่วยกันปลูกและดูแลต้นไม้นะคะช่วยกันลดพลังงานหมุนเวียนอาจจะใช้แผงโซลาร์เซลล์นะคะในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะนักเรียน ลดการเผาขยะที่ให้เกิดควันนะคะ หันมาใช้กลบฝังดีกว่านะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากโฟมและพลาสติกนะคะ ลดได้ก็ดีนะคะ หันมาใช้ปิ่นโตหรือว่าถ้วยชามแทนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากถุงพลาสติกเป็นถุงผ้าจะดีมากเลยนะคะ เอาละค่ะ จบบทเรียนเรื่องมลพิษทางอากาศแล้วนะคะ เรามาช่วยสรุปกันดีกว่านะคะ มลพิษทางอากาศหมายถึงอากาศที่มีสิ่งเจือปนในอากาศ เช่น มีฝุ่นละอองเป็นปริมาณมากกว่าปกติ เป็นเวลานาน พอที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต หรืออากาศที่มีกลิ่นเหม็น หรือมีสารพิษบางชนิด ซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพให้เกิดเจ็บป่วยได้นะคะ เอาละค่ะ เมื่อจบบทเรียนกันแล้ว ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความเข้าใจ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในสมุดนะคะ ต่อจากลับสมองนะคะ ตรงกลางกระดาษให้เขียนอากาศนะคะ ขีดเส้นแบ่งครึ่งนะคะ ครึ่งที่ติดเส้นแดงเขียนว่ากิจกรรมที่ก่อเกิดมลพิษทางอากาศนะคะ ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะนักเรียน และอีกด้านหนึ่งเขียนว่าแนวทางแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศนะคะ มีอยู่ด้วยกันสี่ข้อนะคะ สรุปมาสั้นๆเป็นข้อๆนะคะนักเรียน แล้วเราไว้พบกันใหม่นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง หมั่นล้างมือทานอาหารที่สะอาดและสุกนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ